สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ 2.19 กันนะครับเขาบอกว่าผลบวก ของส่วนที่ระบายสีนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับ ผลบวกของส่วนที่ระบายสีเป็นเท่าไหร่ก็คือจับรูปนี้บวกรูปนี้แล้วก็บวกรูปนี้นั่นเองนะครับ รูปแรกครับมีพื้นที่เท่าไหร่ครับมีช่องทั้งหมด 9 แต่ระบายสี 3 แสดงว่าเป็นเท่าไหร่ครับเป็น3ส่วน9นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ รูปที่ 2 ครับ ช่องทั้งหมด 9 ระบายสี 3 ก็เป็นอะไรเหมือนกัน3ส่วน9เหมือนกันใช่ไหมครับรูปที่ 3 นะครับ มีช่องทั้งหมด 9 ระบายสี 3 ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น3ส่วน9เหมือนกันนั่นเองนะครับ3ส่วน9นะครับ เสร็จแล้วครับจับทำไมครับ3ส่วน9บวก3ส่วน9บวก3ส่วน9นั่นเองได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ3ส่วน9บวก3ส่วน9บวก3ส่วน9ได้ ก็ส่วนมันเท่ากันแล้วนะครับ ส่วนมันเป็น9 9 9นะครับ ก็จับตัวเศษบวกกันเลย3บวก3บวก3ได้เท่าไหร่ครับ ได้9ส่วน9นะครับ ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ 1 นั่นเองนะครับ ตอบ 1 ครับน้อง ข้อไหนครับ ข้อนี้ปะครับ ช้อยข้อ 1 ครับ ไม่ใช่นะครับ ช้อยข้อ 1 นะครับ ไม่ใช่ 1 นะครับ ช้อยข้อ 2 ครับ1ส่วน2นะครับ ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ ช้อยข้อ 3 ครับ9ส่วน18ใช่ 1 ครับ ไม่ใช่นะครับ ช้อยข้อ 4 ใช่ไหมครับ ใช่ครับ3ส่วน3คือเท่าไหร่ครับ3ส่วน3คือ 1 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตอบช้อยข้อ 4 นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ